สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟整木瓜沙律俾大家睇嘅啊。睇住啦，點樣整啦？ตำส้มตำจ้า มาตำส้มตำ ตำส้มตำจ้าพี่น้อง ตำส้มตำให้ดูน้ำลายไหลจ้า ใส่กระเทียมเข้าไปจ้ะ ตามด้วยพริกแห้งนะ ก็ใส่พริกแห้งเข้าไปจ้า พริกแห้งก็ใส่ไม่ต้องนับหรอกจ้ะ เอาเผ็ดๆ สักหน่อย เผ็ดๆ นะ ก็อยากจะกินเผ็ดๆ จ้า ประมาณนี้แหละ ใส่แค่นี้ก่อน ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลเข้าไป 落啲蒜頭，落啲辣椒乾落去，落啲糖落去。 ก็จะใส่สองช้อนก่อน เดี๋ยวไม่พอ เดี๋ยวมาเพิ่มจ้า ตำแล้วทีเนี้ย ตำส้มตำจ้า มาเด้อแซ่บๆ พี่น้องมาเด้อ วันนี้จะตำส้มตำให้ดูจ้า ตำส้มตำกินง่ายๆ จ้ะพี่น้อง วันนี้ก็จะเป็นมะละกอ มะละกอเหิมนะคะ มะละกอจะสุกแล้ว มะละกอสุกแล้วนะคะ เลยจะมาตำจ้า แซ่บๆ พี่น้อง ตำพริกให้ละเอียดก่อน ทำให้แหลกก่อนจ้า พริกแห้งนี่มันแหลกยากเหลือเกิน เดี๋ยวขอใส่พริกสดอีกสัก <coughs> ก็จะเพิ่มพริกสดไปอีกหน่อยนึง เพราะว่ามันแหลกยากเหลือเกิน กลัวมันไม่เผ็ดจ้า ใส่พริกสดไปอีกสัก 4-5 เม็ดเนาะ มันจะได้แซ่บๆ ใส่ไป 5 เม็ด 5 เม็ดพอ เพราะว่าพริกแห้งเนี่ยเยอะแล้ว ใส่ 5 เม็ดพอจ้ะ เพราะว่าตำแล้วมันไม่แหลกจ้า มันไม่แหลกนะ เนี่ย เดี๋ยวใส่พริกสดไปอีก 5 เม็ด พริกแห้งก็ใส่ไปแล้วเยอะอยู่นะ ใส่พริกสดอีกสัก 5 เม็ด เอาไปเลย ใส่ไปเลย 落啲辣椒落去，唔夠辣椒，辣椒啊，辣椒仔又落，辣椒乾又落，辣死人啊！因為勁辣㗎哈，幾十粒喺度。ทีนี้เราใส่มะละกอแล้วค่ะ ใส่มะละกอ ใส่มะละกอประมาณนี้แหละ ใส่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเก็บไว้จ้า เก็บไว้ก่อนนะคะ ตู้เย็นเต็มอีก อ้าว ตู้เย็นก็เต็มอีก มาตำจ้าทีนี้ ใส่พริกเยอะกว่ามะละกอนะ พริกก็จะเยอะกว่ามะละกอนะ คิดว่านะ โอ้ย เผ็ดแน่นอน เอาใส่เครื่องแล้วทีนี้ อย่ารอช้าเลย เพราะมะละกอเนี่ยมันจะสุกแล้วมะละกอนะ บักกอเฮิมจ้ะพี่น้อง บักกอเฮิม ตำบักกอเฮิม มื้อนี้ตำบักกอเฮิม ใส่มะเขือเทศเข้าไป หล่อที่ฟันแค่หล่อเฮ้ย หล่อเหลงม่องหล่อเฮ้ย ใส่มะนาวจ้า เพื่อความเปรี้ยว เพื่อความแซ่บจ้ะพี่น้อง ใส่มะนาวเข้าไปจ้ะ เดี๋ยวจะใส่น้ำมะนาวอีกสักนิดนึง เพราะว่ามะนาวแพงเหลือเกินนะจ๊ะ ต้องใส่ค่อยๆ ต้องกินประหยัดหน่อยนะคะ มะนาวนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำมะนาวเพิ่มจ้ะ น้ำมะนาวนี่ใช้ได้นะคะ มันจะเป็นเหมือน มันไม่มีกรดของความเปรี้ยวค่ะ มันเป็นน้ำมะนาวเขียวนะคะ ของอิตาลีจ้ะ ใส่เข้าไปเลยจ้ะพี่น้อง คือมะนาวยี่ห้อนี้มันไม่มีกรดของความเปรี้ยว มันเปรี้ยวแบบว่ามะนาวแบบเป็นมะนาวแบบธรรมชาติจ้ะ ใส่น้ำปลาไปช้อนหนึ่งก่อน ประเดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้า เอา ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปทีเนี้ย หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน สี่ช้อน ห้าช้อนพอ ใส่ห้าช้อนทีนี้อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม ใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปนำ ใส่ถั่วฝักยาวจ้า ใส่ถั่วฝักยาว เอาเก็บไปแก้มมั่ง เอามาโขลกแล้วทีเนี้ย โอ้โห สีแดง สีแดงเป็นตาย้านแท้ แดงโล่ รสจัดมากเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งแม่ เนี่ย สีสัน ว้า เป็นตาเผ็ด นี่ก็จะมาชิมแล้วนะ ชิมก่อนจ้า ใส่มะนาวอีกลูกหนึ่งพอดี โอ้ย เผ็ด ว่าจะใส่ลูกเดียวดันไม่พอ เอาใส่อีก ใส่อีกลูกหนึ่งพอดีแล้วจ้ะ เปรี้ยวพอดี ไม่อยากหวานมาก เพราะว่ามะละกอนี่สุกแล้ว มะละกอออกหวานๆ หน่อยๆ มาจ้ะ ทีนี้ มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ย เผ็ด กินคำแรกก็รู้เลยว่าเผ็ดนะ เอาพอแล้วทีเนี้ย พอแล้ว พอแล้วทีเนี้ย ใส่จาน วันนี้ก็จะตำส้มตำให้ดูนะคะ เผื่อใครกำลังอยากจะกิน เพราะว่าตอนนี้เที่ยงพอดีจ้ะ เที่ยงบ่ายแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ เที่ยงบ่ายแล้วจ้า กินจ้ะพี่น้อง ทีนี้ ใส่จานก่อน เตรียมใส่จาน จานอยู่นี่จ้า จานอยู่นี่ มาใส่จานเด้อล่ะ โอ้ย แซ่บ เผ็ด เผ็ดมากเลยแหละจะบอกให้ พริกในเนี้ย 30 เม็ดได้ ใส่ไปขยุ้มหนึ่งก็ 20 เม็ดได้ ถ้าเราเพิ่มพริกสดเข้าไปอีก ทีเนี้ยยิ่งแซ่บเลยทีเนี้ย เสร็จแล้วจ้า ขอเก็บของแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูจ้า เก็บของก่อนพี่น้อง ทำไปด้วยก็เก็บไปด้วย เป็นคนแบบนี้นะจ๊ะ เก็บของก่อนนะคะ โอ้ย เผ็ด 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 กินไปคำแรกก็รู้เลยว่าเผ็ดเนี่ยพี่น้อง เนี่ย เสร็จแล้วจ้ะ หน้าตา ส้มตำ ตำบักกอเฮิม มะละกอจะสุกแล้ว แซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินด้วยกันจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า